สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณ สิบ วันนะครับ หลังจากที่แอดมินเนี่ยเดินทางไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดนครพนม ตอนนี้ตกรอบเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็กลับมาทำช่อง YouTube ต่อนะครับ แน่นอนครับ ห่างหายกันไปนาน แอดมินต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอย่างแน่นอนครับ แอดมินอยู่กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะ ลีกตุรกีสโมสรซาราเย่ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ย โอ้โห เมื่อวานลงทำการแข่งขันกับโกเซบูรู แล้วก็ซาราเย่สามารถเอาชนะโกเซบูรูไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับ โดยเซตที่ห้าเนี่ยชนะขาดมาก สิบห้าต่อห้า คะแนน ว้าว นับว่าเป็นชัยชนะของซาราเย่นะครับ ที่โดดเด่นมากๆ ตอนนี้อยู่ลำดับที่เก้าครับ ก็มีความคาดหวังว่าจะเข้าสู่ท็อปแปดให้ได้นะ ในลีกตุรกีนะครับผม แล้ววันนี้มีอะไรมาฝากทุกคนกันก็จะเป็นลีลาการหลบบอลครับ หลบบอลแบบไหนอะไรยังไง เป็นการหลบบอลสไตล์บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เราจะพาทุกคนไปดูจังหวะนี้กัน ก็ไปสิครับ